สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดพัสดุนะครับ นี่เป็นเคอรี่นะครับ เนี่ยนะเป็นเคอรี่กำหนดส่งวันที่30นะครับ ส่งมาจาก กรุงเทพนะ บางนานะครับ เดี๋ยวเปิดพร้อมกันนะ เพิ่งถึงเลยนะครับ นี่ ดูพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นพระอะไรนะ ปากนี้เลย นี่มาแล้ว เป็นเต่านะครับหลวงปู่หลิวนะ นี่เป็นรุ่นเขาเรียกรุ่นอะไรนะรุ่นค้าขายนะครับ ค้าขายดีนะปี37นะ เรียกว่าหรือว่าเรียกรุ่นว่ารุ่นเต่าบินนะครับเต่าบิน มีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะนี่พิมพ์เล็กนะครับ ตรงนี้ หมด4เหรียญนะครับ นี่ ลงกล้องให้ดู นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นแบบนี้ นี่เดิมๆเลยนะฝุ่นเฟิน นี่ นะครับ ดูเจาะหูนะนี่นะปิ้นๆนะ ครับ ฝุ่นเดิมๆเลยนะ ในรุ่นนี้จะมีผดนะเนี่ยเห็นไหม ตามพื้นเหรียญนะครับคมๆนะ เล่นไม่แพงนะก็หลักพันต้นๆนะพันกว่าบาทนะครับพิมพ์ใหญ่ก็จะแพงกว่านี้หน่อยนึงนะครับ แบบนี้นะครับนะ เป็นเต่า ค้าขายดี นะครับชื่อรุ่นนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะ เรียกว่าเต่าบินนะครับ นี่ ใครมี หลวงปู่หลิวนะอยากปล่อยให้เช่าส่งรูปมาดูได้นะครับที่ Line id @Guncm นะครับ @Guncm นะครับยินดีรับเช่านะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินคร่าวๆก่อนได้นะครับโอเคนะครับ ขอบคุณครับ